สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแกงหน่อไม้เผา แต่ป้าดาวเอาไปต้มเรียบร้อยแล้วเจ้า มันจะไว ไวกว่าที่เขาจะเอามาแกงเนาะ เผาแล้วก็ต้มเรียบร้อยแล้วเนาะกับเดี๋ยวเอามาแกงแหมกันเจ้า แกงใส่ไก่พันเหนียว อันนี้มันคือแกงไก่ ป้าดาวแกงไว้แล้วเนาะ ก็ได้เอามาใส่เจ้า เพราะว่ามันจะจะได้ไวกว่า มีสะอมเพิ่มพริกแกงไปอีกเจ้า ใจน้ำพริกแกงเผ็ดเนาะ แกงหน่อไม้เผา ใส่ไก่บ้าน ใส่ไก่พันเหนียวเจ้า ไปเจ้าเขาไปทำกันเนาะ ใช้น้ำมันไปนิดหนึ่งเจ้า เอาคั่วพริกเนาะ เพิ่มพริกลงไปอีกเจ้า เพราะมันเป็นอัน แกงไก่มันจะจืดเนาะ ป้าดาวแกงไก่พันเหนียว แล้วป้าดาวตักใส่สองพริกไว้เจ้า เอามาไว้ใส่แกงผักแกงไหม้เนาะ ไก่พันเหนียว เวลาเอามาแกงทีละน้อย มันเสียเวลาเจ้า แกงไว้เยอะๆ ตักเป็นถุงเป็นถุงใส่สองฟรีซไว้เจ้า ใส่ตู้เย็นไว้ เพียงแต่เอาพริกมาเพิ่ม มันก็ใจได้แล้วเจ้า มันลำตัวเนาะ น้ำใส่เลย ใจกะละมังนี่เจ้าตวงน้ำ ตีอัน ก๊อกวัดเม็ดก็มีนะเจ้า มันขี้ข้านหลายรอบเนาะ ชิมดู มันจับพริกก็ถ้ามันบัดจับก็เพิ่มได้เจ้าพริก เอาปลาล่าใส่สองตัวเนาะ ตักใส่หม้อแกงนี่เจ้า มันมาเจเละเจ้า ปลาล่าเมืองไทยนั่นแหละ เอาต้มด้วยกันนี่เจ้า มันจะได้สุกเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาหนอใส่เลยเจ้า หนอนี่ป้าดาวก็ต้มเรียบร้อย กำเดียวแกงแห่งสักสาวนาทีเจ้า หน่อไม่เผา ป้าดาเอาหน่อเผานี่มา หน่อมันออกหรือยัง ยังบ่ออกเจ้าหน่อใหม่เนาะ อันนี้มันหน่อปีแล้วเจ้าป้าดาวเผาไว้ ป้าดาวเผาใส่สองฟีดไว้เจ้า ยังมีหำอยู่ ทีนี้ก็เอาออกมาแกงได้ละกับเดือนหน่อใหม่ก็จะออกแล้วเจ้าเดือนสามนี่เนาะ เดือนสามเดือนสี่นี่หน่อออกแล้วเจ้า ก็เลยเอาหน่อเผาออกมาแกง เผาไว้จากเจ้า พาโคพาโคเผาทั้งเปลือกทั้งเจ้า เผาแล้วทีนี้เขาก็แกะไม่ต้องล้างน้ำนะแกะ เอาใส่ถุง ใส่ถุง สองจานสามจานห่อแบนๆเจ้า เพราะมันพาขึงพาขึงอยู่แล้วเนาะ ห่อแบนๆที่นี่ก็เอาใส่สองฟีดเจ้า จะเลี้ยงสักกี่กิโลก็ได้ เอาห่อไหนครึ่งกิโลครึ่งกิโล ห่อแบนๆเจ้า แกงหน่อไม้เผาใส่ไก่พันเหนียว หอมสดจะสอดมาเจ้าเหมาะขนาดเนี่ย เวลาแกงใส่ไก่แบบนี้ต้องใจพริกแห้งเจ้า เหมาะ มันมันจะเหมือนเท้าแกงหน่อไม้สดใส่ปลาล่าแล้วอันนั้นใจพริกหนุ่มได้เจ้า อืมล้ำขนาด แกงใส่ไก่นี่นะเนาะน้ำแกงนี่จะหวานจวกจะจวกเนาะลองนึกภาพพอละเจ้า เวลาเขาซดน้ำแกงอ่ะเหมาะ เกลือเจ้าเกลือ พอละเจ้ากลัวมันเค็มเนาะ เจ้าใส่ผงชูรสเลยสุกละ เดี๋ยวละเจ้ามันใจเวลาแค่เช้านาทีเนาะเขาต้มนอเหี่ยก่อนไก่นี่เขาก็แกงไว้เจ้าแต่ถ้าเป็นไก่พันเปยจำเป็นหยัง ชะอมเจ้าชะอม โอ้เอาชะอมลงเจ้ามาดูหอมสัด สอนเนาะ ป้าดาวก็อู้เกินไว้โอ้มันแต่แล้วเนาะ เออเหมาะขนาดนี้เจ้า ต้องได้หอมสดสดอีกอะ ป้าดาวมักผักละเจ้า มักชะอม กิโลเป็นพันๆป้าดาวก็ซื้อกินเจ้าเมืองนอกเลย <laughs> ของมันมักอีกอะ นี่เจ้าแกงกันดูเจ้าโอ้ เหมาะ แกงหน่อไม้เผาใส่ไก่พันเหนียว เสร็จเรียบร้อยละเจ้า ล้ำล้ำทำกันดูเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ